อย่างแรกเราก็ไปที่ draw ครับ ไปที่สร้างนะครับ มันก็จะได้หน้าว่างๆ ก็มาที่ bus ครับ bus name ก็จะทำเป็นเขียนอะไรก็ได้แต่ผมเขียนเป็น bus หนึ่งโอเค bus หนึ่งแล้วก็สร้าง bus สองครับ bus ที่สอง bus สามครับไปที่ network แล้วก็ bus ก็ bus ที่สามโอเค จัดให้มันอ๋อเอา bus หนึ่งเป็นในโจทย์เป็น slack bus นะครับ ที่ bus ที่หนึ่งอ๋อ generator ครับ ปรับค่าเมกะวัตต์ set point เอ้ย ปรับค่า set point voltage ก่อนครับ 1.05 แล้วก็มาที่ bus ที่ 3 ครับ เป็น gen เหมือนกันครับ แต่ไม่ใช่ slack bus เมกะวัตต์ set point เป็น 200 นะครับ ก็ set point voltage เป็น 1.04 ปรับตำแหน่งเป็นดาวครับ โอเค มี gen 2 ตัวครับ แต่ bus ที่ 1 เป็น slack ใส่โหลดที่ bus 2ครับ เปลี่ยนค่า value ก็ไปที่ transmission line ครับ ลากเส้นจาก bus 1ไป bus 2ครับ ใส่ความต้านทาน resistance ครับ ค่า R 0.02 แล้วก็ค่า reactance ค่าส่วนกลับคือ 0.04 ใส่ limit A 400 ครับ ลากเส้นจาก bus 1ไป bus 3ครับ Transmission line bus 1ไป bus 3 R 0.01 X 0.03 limit A ที่ 400 เหมือนกันครับ ก็จาก bus 3ไป bus 2นะครับ to bus 2 ใส่ค่า R 0.01 R 0.0125 x 0.025 ครับ ก็ตามโจทย์ครับอาจารย์ Add field แล้วก็ค่า per unit ใส่ voltage ครับ แล้วก็ใส่องศา degree เหมือนกันเลยครับ add new field ใส่ per unit ครับ แล้วก็ใส่องศาครับ angle อันนี้ก็เหมือนกันเลยครับ ถ้าแสดงผล ใส่ per unit แล้วก็ plot ใส่ degree เหมือนกันครับ angle จัดให้มันสวยๆหน่อยก็ได้ครับ Add new field around ครับ ก็กำหนดให้ port 3เป็น megavar flow port 4 3เมกะวัตต์ 4เมกะวาครับ แล้วก็ port 9เหมือนกันครับ เมกะวัตต์แล้วก็เมกะวา port 10เหมือนกัน ก็ใส่เมกะวัตต์ loss ค่าสูญเสียนะครับ ใส่เมกะวา loss port 1นะครับ ก็ใส่เมกะวัตต์ flow ครับ port 2ใส่เมกะวา flow ตามให้มันแสดงนะครับ ต้องการยังไงก็ ผมก็จะใส่เยอะหน่อยครับ อันนี้ค่าสูญเสีย ใส่เหมือนกันแหละครับ นี่เส้น line fill ครับ พอร์ต 6 เมกะวา โอเคแล้วก็ให้มันแสดงเปอร์เซ็นต์นะครับ ใส่เอาไว้แสดงเป็นเปอร์เซ็นต์3อัน แล้วก็ดูไปที่ run mode นะครับ ให้มันดูการไหลของโหลดนะครับ ว่ามันส่วนไหนทำงานเยอะ นี่ก็จะเป็น bus แต่ละ bus นะครับ เข้าไปที่ single field อันนี้ก็ bus A bus 1นะครับ อันนี้ bus 2ค่าแต่ละเฟส A เฟส B เฟส C นะครับ นี้ bus 3ครับเอ้ยอันนี้ bus 1ครับเออ